นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณหลับ เราจะเข้านอนทุกคืนเพื่อเติมพลัง และเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ที่จะมาถึง แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาขณะนอนหลับ พวกเขามักจะคิดว่าการนอนหลับเป็นเวลาที่สงบ ไม่มีความเคลื่อนไหว และเงียบ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่กรณีทั้งหมด และหากคุณเคยสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในขณะที่คุณอยู่ลาลาแลนด์ มาดูสิ่งนี้กัน 10 สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณขณะนอนหลับ 1. ร่างกายของคุณจะช้าลง เมื่อคุณนอนหลับ บางส่วนของร่างกาย เช่น ระบบภูมิคุ้มกัน จะยังคงทำงานเต็มที่อยู่ แต่ส่วนอื่นๆที่เหลือจะช้าลง และอุณหภูมิร่างกายของคุณจะลดลง รวมไปถึงความดันโลหิต อัตราการหายใจ คลื่นสมอง แม้แต่ไตของคุณก็จะทำงานช้าลงด้วยนะ สิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะช่วยให้คุณไม่ต้องฉี่ในขณะที่คุณกำลังนอนหลับ และนี่คือสาเหตุว่าทำไมในตอนเช้า คุณมักจะต้องฉี่ และสีของปัสสาวะของคุณจึงมีสีเข้มยังไงล่ะ 2. คุณกลายเป็นอัมพาต คุณคงเคยได้ยินเรื่องอัมพาตขณะนอนหลับกันมาบ้างใช่ไหม เอาล่ะ เมื่อเรานอนหลับ เราจะไปถึงจุดพักที่เรียกว่า REM ซึ่งย่อมาจาก Rapid Eye Movement หรือช่วงเวลาขณะหลับฝันนั่นเอง ในช่วงนี้ร่างกายของคุณจะเคลื่อนไหวไม่ได้ คุณจะตัวแข็ง และกล้ามเนื้อเป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ แล้วทำไมเราถึงเป็นเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าเพื่อให้เราปลอดภัยไงล่ะ เพราะเนื่องจากบางครั้ง ความฝันทำให้เราเคลื่อนที่ขยับไปมา หากความฝันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เราก็อาจเป็นไปได้ที่จะทำร้ายตัวเอง สมองของเราจึงส่งสัญญาณให้ร่างกายเราหยุดเคลื่อนไหวนั่นเอง 3. ดวงตาของคุณขยับ ตามที่ฉันเพิ่งพูดในช่วง REM กล้ามเนื้อของคุณจะเป็นอัมพาต อย่างไรก็ตาม ระหว่างการนอนหลับ มีบางส่วนของคุณที่เคลื่อนไหวอยู่เสมอ และนั่นก็คือ ดวงตาของคุณ แม้ว่าคุณจะหลับลึกแค่ไหน ดวงตาของคุณยังทำเหมือนว่าคุณตื่นอยู่ และพุ่งกลับไปมา มองไปทุกที่ แต่อย่างไรก็ตาม เปลือกตาของคุณจะยังคงปิดอยู่ 4. การได้กลิ่นของคุณจะหยุดทำงาน บางส่วนร่างกายของคุณจะช้าลง เมื่อคุณหลับ และมีบางสิ่งถึงกับหยุดทำงาน และสิ่งหนึ่งที่หยุดทำงาน คือการรับรู้กลิ่นของคุณ ซึ่งหมายความว่าในส่วนลึกที่สุดของการนอนหลับ คุณจะไม่สังเกตว่ามีกลิ่นอะไรรอบๆตัวบ้าง น่าเสียดาย ที่สิ่งนี้อาจมีผลอันตรายได้เช่นกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าบ้านของคุณถูกไฟไหม้ การหลับไหลในฝันของคุณ อาจทำให้คุณไม่รู้ตัวว่าคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรง นี่คือเหตุผลว่าทำไมการทดสอบเครื่องตรวจจับควันไฟเป็นประจำจึงเป็นสิ่งสำคัญ 5. คอของคุณจะแคบลง ในขณะที่หลับ กล้ามเนื้อต่างๆ จะมีการหย่อนตัวหรือคลายตัวลง โคนลิ้นจะหย่อนลงมาทำให้ทางเดินหายใจตีบลงได้ พอช่องทางเดินหายใจแคบลง เวลาเราหายใจเอาอากาศเข้ามา ลมที่ผ่านช่องที่แคบนี้ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อดังกล่าวเกิดการสั่น เมื่อกล้ามเนื้อเกิดการสั่นสะเทือน ก็จะเกิดเป็นเสียงกรนขึ้น ยิ่งทางเดินหายใจของคุณแคบลง การสั่นสะเทือนก็จะยิ่งมากขึ้น และการกรนของคุณจะดังขึ้น หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับต่อมทอนซิลหรือไซนัส การกรนจะยิ่งแย่ลงไปอีก โอ้ไม่นะ 6. คุณจะขยับตัวเองไปรอบๆ บางครั้งเมื่อร่างกายของคุณไม่ถูกทำให้เป็นอัมพาตในขณะที่คุณหลับ บางครั้งมันก็ชอบจะขยับไปรอบๆ และไม่ ฉันไม่ได้แค่พูดถึงการเดินละเมอขณะการนอนหลับเท่านั้น หลายคนยังประสบกับการเคลื่อนไหวของแขนและขาเป็นระยะระยะขณะฝัน สิ่งนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อคุณเข้าสู่การนอนหลับลึก หรือฝันบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษ ส่งผลให้กล้ามเนื้อของคุณงอและหดกลับเข้าอย่างกระทันหันทั้งที่ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งทำให้คุณเตะขาไปรอบๆ สิ่งนี้อาจจะสร้างปัญหาให้กับคนที่นอนข้างๆคุณได้นะ 7. สมองของคุณเข้าสู่โหมดทำความสะอาด สมองของคุณทำงานทั้งกลางวันและกลางคืน แต่บางครั้งก็ต้องการเวลาเล็กน้อยในการจัดระเบียบ และการนอนหลับเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำอย่างนั้น การศึกษาแสดงให้เห็นว่าระบบกำจัดของเสียในสมองทำงานมากขึ้น เมื่อคุณนอนหลับโดยเฉพาะในการนอนหลับช่วง REM ซึ่งหมายความว่าสมองสามารถขจัดสารพิษที่อาจสะสมและก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพได้ ในช่วงเวลานี้ สมองของคุณยังจัดเรียงและเก็บข้อมูลที่สะสมไว้ในระหว่างวันอีกด้วย คุณอาจได้ยินเสียงระเบิด บางคนได้ยินเสียงระเบิดเวลานอนหลับ หรือ ปั้ง ที่ฟังดูเหมือนเสียงปืน อาการนี้ได้รับตั้งชื่อว่ากลุ่มอาการหัวระเบิด มันไม่ใช่สิ่งที่เจ็บปวด แต่มันน่ากลัว มันมักเกิดขึ้นกับคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในตอนที่พวกเขาเผลอหลับไป 9. คุณจะผลัดผิวของคุณ เราไม่ได้ผลัดผิวเหมือนงู แต่ในตอนกลางคืน ผิวของเราจะเริ่มหลุดร่วง ทุกคืนร่างกายของคุณจะยังคงสร้างเซลล์ผิวใหม่ และเซลล์ผิวเก่าก็จะหลุดออกไป ทุกๆนาทีที่คุณนอนหลับ คุณจะสูญเสียเซลล์ผิวนับหมื่นเซลล์ ซึ่งมันจะตกอยู่ที่ไหนสักแห่งบนที่นอนของคุณ ดังนั้น คุณควรซักผ้าปูที่นอนและหมอนเป็นประจำ ประมาณกันว่า 1 ใน 3 ของน้ำหนักหมอนของคุณ อาจจะประกอบด้วยเซลล์ผิวที่ตายแล้วของคุณ น่ากลัวใช่ไหมล่ะ 10. ร่างกายของคุณจะฟื้นฟูตัวเอง ในขณะที่คุณหลับลึกที่สุด ร่างกายของคุณจะผลิตฮอร์โมนที่เรียกว่าโกรทฮอร์โมน ฮอร์โมนนี้จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ กระดูก และเนื้อเยื่อของคุณ แถมยังซ่อมแซมหรือฟื้นฟูได้อีกด้วย ดังนั้นจึงมีวิทยาศาสตร์อยู่เบื้องหลังแนวคิดของการนอนหลับเพื่อความงามยังไงล่ะ คุณเคยทำสิ่งพวกนี้ไหม หรือคุณมีเรื่องอื่นแปลกๆ ที่เกิดขึ้นขณะเราหลับ ช่วยคอมเมนต์บอกเราในใต้คลิปวิดีโอนี้ หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลความรู้ดีๆ ที่เราจะนำมาเสนอในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ